สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหเจชนาธิปผมช่วยไม่ไหวนะครับผมฟอนตาเล่เนี่ยนำก่อนครับเจ๊งนะครับโดนมารินอสเนี่ยโอ้โหแซงทุบนะครับ4-2นะครับ สุดมันจริงๆนำเขาก่อนนะครับ kawasakifrontale แต่มาโดนมารินอสแซงนะครับผม เจชนาธิปสงกระสินครับผมออกสตาร์ทตัวจริงครับได้ลงเล่นไป61นาทีครับผลงานใช้ได้ครับแต่ kawasakifrontale เนี่ยแชมป์เก่าที่บุกขึ้นนำก่อนนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ0-1มาโดนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับแซงหน้าคว้าชัยครับในครึ่งหลังครับแบบสุดมันเลยนะผม4-2การแข่งขันฟุตบอลเจลีกนะผม 2022 ครับโปรแกรมนัดที่ 2 ครับเกมบิ๊กแมตช์นะผมระหว่างรองแชมป์เก่าอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับเปิดสนามนิสสันสเตเดียมเนี่ยรับการมาเยือนของแชมป์เก่าครับ kawasakifrontale ครับทีมเยือนเนี่ยส่งเจชนาธิปสงกระสินออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสนุกสนานนะผมสำหรับ รองแชมป์เก่านะครับฤดูกาลที่แล้วกับแชมป์นะครับโอ้โหเจอกันนะครับผมแต่เป็น kawasakifrontale ครับที่ออกนำไปก่อนนะครับแต่ก็กลับมาเป็น โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับที่กลับมาแซงแล้วก็แซงชนะด้วยนะครับ4-2สุดมันจริงๆครับถ้าใครได้ดูครับถ้าใครไม่ได้ดูก็ลองไปดูไฮไลท์กันนะครับว่าเป็นยังไงแต่เจชนาธิปว่าโดนเปลี่ยนในครึ่งหลังนะครับผมเล่นไป60นาที1ชั่วโมงเต็มๆนะครับลองไปดูฟอร์มกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับพี่เจของเรานะครับขอบคุณครับผมที่รับฟังในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ